สวัสดีครับ ต้อนรับคุณเข้าสู่ B-inside ตอนที่ 26 ครับ กับคำถามที่เกิดขึ้นตลอดในช่องของผมนะครับ มักจะมีพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะครับ ถามว่าถ้าเอารถของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น C125 ครับ Monkey125 หรือว่า CT125 ครับ เข้ามาเช็คระยะนะครับที่ Cubhouse นะครับ จะต้องเช็คระยะที่ระยะใดบ้างนะครับ แล้วก็รวมถึงมีค่า service อะไรยังไง แล้วก็รายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารวบรวมทุกคำถามที่คุณอยากรู้ครับ กับการ service รถที่ Cubhouse นะครับ B-inside ตอนที่ 26 ครับ
B-inside. B-inside.
สำหรับในช่วงระหว่างที่ช่างกำลังทำการ service รถผมอยู่นะครับกับ C125 นะครับ เดี๋ยวผมจะมา เปิดคำถามอีกสัก 2-3 คำถามนะครับ เพราะว่าเป็นคำถามที่ถามมาจากทางบ้านแหละว่าถ้าไม่สะดวกไป service ที่ cubhouse นะครับ เนื่องจากว่าสมมติ เราซื้อรถไปไว้จังหวัดของเราครับ แต่ว่า cubhouse อยู่อีกจังหวัดหนึ่งเราจะมีการ service ที่ไหนได้บ้างนะครับ แล้วก็ทำไมถ้าหากว่าเป็นไปได้ถึงควรจะเข้ามา service ที่ cubhouse นะครับ เดี๋ยวให้น้องตัวตอบคำถามนะครับ
เพราะว่าทางช่างที่อยู่ศูนย์บริการ cubhouse เนี่ยได้รับการอบรมในรุ่นที่มีจำหน่าย
ไม่ว่าจะเป็น C125 CT125 หรือว่า Monkey125 นะครับ
ครับ ใช่ครับผม
ทางช่างของ cubhouse เนี่ยก็จะได้รับการอบรมเป็นพิเศษนะครับในเรื่องของการ service ต่างๆ ใช่ไหมฮะประมาณนี้โอเค
ใช่ครับผมก็ถ้า พี่ๆไม่สะดวกเข้ามาที่ cubhouse นะครับก็สามารถเข้า
อ่าฮะ
เช็คระยะที่ได้ที่ศูนย์บริการ Honda Wing Center ทั่วประเทศนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับคุณตัวครับ
ครับ
ในตอนแรกนะครับผม กะว่าจะ ปิด EP นี้ที่ cubhouse นะครับ แต่ว่าคิดไปคิดมาครับอยากจะสรุป feeling ด้วยนะครับสำหรับหลังจากการที่เราเข้าไป รับการ service ที่ศูนย์บริการ cubhouse เอกมัยนะครับ ต้องยอมรับตามตรงครับในตอนแรกนะครับรถผม ก็เวลาขับเปลี่ยนเกียร์ก็อาจจะลำบากนิดนึงนะครับเกียร์แข็งนิดนึงแล้วก็สวิตช์เปิดปิดไฟสูงต่ำเนี่ยมีการค้างบ้างนะครับก็เลยเข้าไป service ที่ศูนย์บริการของ cubhouse นะครับ เดี๋ยวก่อนหน้าที่เราจะไปพูดถึง feeling หลังการขับขี่ ผมมาพูดถึงในเรื่องของระยะเวลาของการ service ก่อนนะครับ น้องตัวที่ cubhouse นะครับให้รายละเอียดเอาไว้ว่า การ service ในระยะแรกครับจะอยู่ที่ 1,000 กิโลนะครับ เป็นไปได้ควรจะเข้าที่ cubhouse ก่อนสัก 1,000 กิโลแรกนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับสำหรับการ service ที่ cubhouse ถ้าคุณไม่สะดวกจริงๆหลังจาก 1,000 กิโลแรกนะครับ ก็สามารถเข้าได้ที่ Wing Center นะครับที่ใกล้บ้านคุณนะครับ ถ้าจังหวัดคุณไม่มี cubhouse นะครับ แต่ถ้าจังหวัดคุณมี cubhouse แนะนำไปที่ cubhouse ดีกว่าครับ ต่อมาเป็นเรื่องของราคาสำหรับการ service นะครับ การ service ราคาในการเริ่มต้นจะอยู่ที่ 800 บาท หรือว่า 1,000 กิโลแรกอยู่ที่ 800 บาทนะครับ แล้วก็ขยับไปนิดๆหน่อยๆตามระยะทางนะครับทำไมถึง 800 บาท หลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ้ยทำไมราคาแพงจังเลยอ่ะรถแค่นี้ service 800 บาทได้เหรอ เดี๋ยวมาดู point กันครับ 800 บาทคุณจะได้อะไรบ้างสำหรับการ service นะครับ คุณจะได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของ Honda Protect Ultra นะครับเป็น Fully Synthetic 10W30 อันนี้น้ำมันเกรดพรีเมียมเลยนะครับ ถ้าไปที่ Wing Center คุณจะสามารถเลือกเกรดน้ำมันเครื่องได้ แต่ถ้าไปที่ Cub House นะครับ คุณจะได้รับน้ำมันเกรดที่ดีที่สุดของทาง Honda ที่เหมาะสมกับเครื่องยนต์ของ Honda นะครับ อันนี้คือน้ำมันที่เหลือไว้สำหรับการ service ครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นในส่วนในเรื่องของน้ำยาทำความสะอาดน้ำมันอเนกประสงค์นะครับสำหรับพวกคราบน้ำมันอเนกประสงค์เนี่ยเราสามารถทำความสะอาดได้ด้วยน้ำยาของ Honda ตัวนี้นะครับ ก็เก็บเอาไว้สำหรับการเข้า cubhouse ครั้งต่อไปนะครับ เอาไว้ใช้ด้วยนะ อันนี้นะ เก็บไว้ดีนะครับ ราคาค่อนข้างสูง นี่คือราคาโดยคร่าวๆ แล้วก็รวมค่า service อะไรต่างๆเล็กๆน้อยๆนิดหน่อย แค่ค่าน้ำมันเครื่องกับค่าน้ำยาพวกนี้เนี่ย มันก็ราคาเยอะแล้วนะครับเท่ากับว่าค่าบริการเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกนะครับสำหรับการเริ่มต้นการเข้าไปรับบริการที่ cubhouse ย้ำนะครับว่า 1,000 กิโลแรกเป็นไปได้ ควรจะเข้าไปที่ cubhouse นะครับ แล้วก็ระยะต่อไปก็แล้วแต่ความสะดวกหรือว่าจะ service ก่อนระยะเหมือนผมก็ได้นะครับผมรถผมนี่ประมาณสัก 9,000 โลนะครับประมาณสัก 9,000 โลก็ไปเข้าไป service ก่อนระยะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วฤดูการท่องเที่ยวแล้วก็โควิดเริ่มซาลงแล้ว ก็อยากจะออกไปล่อนบ้างนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ออกรถมาไม่เคยได้ออกทริปเลย ไปไกลสุดก็กรุงเทพเอกมัยกรุงเทพทองหล่อแค่นี้นะครับ โอเค มาพูดถึงในเรื่องของประสบการณ์ หลังการเข้าไปรับการ service นะครับ พอเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของ Honda ที่ทาง cubhouse เลือกมาให้เนี่ยรถของผมเหมือนขี่รถใหม่เลยครับ การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลมากขึ้นนะครับ แล้วก็เขามีการปรับตั้งต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ถึงแม้จะเป็นการ service ก่อนระยะนะครับ ก็มีการปรับในส่วนของเบรกมือให้นะครับ ให้ขับให้เบรกได้นุ่มนวลมากขึ้น เบรกหน้าเบรกหลังนะครับ แล้วก็ตั้งโซ่ตั้งวาล์วอะไรอย่างนี้ตามระยะที่เขาบอกมานะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างที่บอกไว้ เหมือนขับรถใหม่ครับ เหมือนได้ขี่รถใหม่ feeling แบบว่าเหมือนออกมา ป้ายแดงเลยอะไรเงี้ยนะครับ โอเค นี่คือ B-inside ใน EP ที่ 26 สัปดาห์นี้นะครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับรวมถึงสมาชิกใหม่ที่เข้ามาชมในช่อง B-inside ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับการทำงานที่ตั้งใจมากๆของผมในช่อง B-inside นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ผมจะตอบในทุกคอมเมนต์สำหรับทุกคำถามของทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ หรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์การใช้งานพิมพ์สอบถามได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ โอเค วันนี้บ๊อบบี้ไปก่อนครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับ cubhouse เอกมัยนะครับ ขอบคุณสำหรับคุณทุกท่าน เจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ ไปเก็บรถก่อนแล้วเดี๋ยวไปล่อนละ สวัสดีครับ